เอาละครับบทที่ 2 บทนี้ไม่มีในแพทนะ ไม่มีในแพท1นะครับแพท1ไม่ออกบทนี้นะครับเรื่องการให้เหตุผลนะ อยู่ในเล่มชมพูเหมือนเดิมนะครับ ตามหลักสูตรกระทรวงเขาอธิบายไว้ว่าสอน2หัวข้อนะการให้เหตุผลแบบอุปนัย กับการให้เหตุผลแบบนิรนัย นะครับ มาดูบทวิเคราะห์ของพี่หนึ่ง นะเหมือนเดิมฐานข้อมูลตั้งแต่ปี 49 นะครับถึงปัจจุบันเลย ออกปีละ 1-2 ข้อ ถามพี่นะพี่ว่าปีนี้ก็ข้อเดียว นานๆทีบางปีนะฮอตออก2ข้อ แต่80%ออกข้อเดียว นะอุปนัยคืออะไรนะพี่หนึ่งชอบให้น้องๆท่องสั้นๆอุปนัยคือดูดูแล้วเดาเดา ดูดูดูแล้วเดาเดานะก็คือดูดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วเดาเดาว่าผลลัพธ์ในอนาคตน่าจะเป็นอย่างไร นะครับเช่น 2 5 8 11 14 แล้ว A น้องว่า A น่าจะเป็นเลขอะไร น้องก็ดูดูเอ๊ะมันบวกเพิ่มขึ้นทีละ3นี่หว่า ใช่ เฮ้ยอย่างนี้เดา A น่าจะเป็น17นึกภาพออกปะ อย่างนี้เขาเรียกการให้เหตุผลแบบอุปนัยนะคือเอาเล็ก ไปสรุปใหญ่ นะครับถ้าถามว่าชัวร์ไหมครับการให้เหตุผลแบบนี้น่าเชื่อถือ 100% ไหมนะบอกตามตรงนะลูกศิษย์พี่หนึ่งเคยไปเรียน ภาษาไทยนะครับต้องขออนุญาต อ้างชื่อให้เครดิต เขาบอกว่าอาจารย์ปิงครูปิงให้สอนว่าอุปนัยให้จำว่าอนอ โอโนโอโนนะ โอโนนะก็คือมันไม่แน่นอน นะการให้ผลแบบอุปนัยเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับบางทีเนี่ยเขียนมาแค่2 4แล้วบอก A มันแล้วแต่บางคนมองอะบางคนมองเฮ้ยมันคูณ2นะ A อาจจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ2อ่ะเพิ่มขึ้นทีละ2 2มา4 A อาจจะเป็น6ก็ได้ แต่บางคนมองว่าเอ้ยมันคือ2กำลัง1 2กำลัง2 A มันอาจจะเป็น2กำลัง3เป็น8ก็ได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นวิธีดูดูแล้วเดาๆเนี่ยบอกเลยครับว่า ไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ นะครับ แบบที่2ครับการให้เหตุผลแบบนิรนัย นะนิรนัยคือเอากฎเอานิยามมาสรุปเป็นตัวอย่าง นะครับก็คือจะสรุปอะไรเนี่ยเอากฎเอานิยามมาอ้างอิงอ่ะพูดง่ายๆนะหรือเอาใหญ่สรุปเล็ก นะ แบบนี้อาจารย์ปิงสอนให้ท่องว่านอนอ นะก็คือแน่นอนนะก็คือใช่ละมันมีความน่าเชื่อถือกว่าแบบแรกนะครับการให้ผลแบบนิรนัย โอเคไหมครับ นะ เรื่องที่ออกบ่อยสุดนะครับจะเป็นเรื่องการใช้แผนภาพในการตรวจสอบความสมเหตุสมผล นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อสอบกันนะครับคล้ายๆการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์แหละ นะครับก่อนที่น้องจะ เรียนเรื่องนี้ นะครับเรื่องการใช้แผนภาพในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลเนี่ยน้องต้องเข้าใจก่อนว่าในทางคณิตศาสตร์ นะถ้าจริงต้องจริงทุกกรณี ถ้าเท็จกรณีเดียวจะถือว่าเท็จทันที นะครับ ถ้าโจทย์กล่าวถึงกลุ่มของคนสัตว์สิ่งของเวลาวาดภาพเพื่อตรวจสอบให้วาดเป็นวง นะแต่ถ้าโจทย์ นะครับกล่าวถึงคนคนเดียวหรือสิ่งของสิ่งเดียวเวลาวาดภาพให้วาดเป็นจุด นะครับเป็นยังไงตรงนี้เดี๋ยวขอ ignore ไว้ก่อน เดี๋ยวพี่หนึ่งไปวาดให้ดูตอนข้อสอบของจริงเลย นะครับส่วนใหญ่ง่ายครับ นะเท่าที่พี่หนึ่งทำมานี่ง่ายทุกปีเลยมียากปีเดียวตอนปี54นะที่เหลือง่ายหมด นะพี่ว่ามันก็ปีนี้ของน้องก็น่าจะง่ายอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นฟันธง นะอุ้ยนี่ฟันธงปีนี้ก็น่าจะออกมาแค่ข้อเดียว นะครับแล้วก็ออกเรื่องเดิมๆเรื่องการใช้แผนภาพในการตรวจสอบความสมเหตุสมผล และน้องก็ต้องทำได้เต็มเท่านั้นห้ามพลาด นะครับบางคนโอ้โหง่ายขนาดนั้นเหรออ่ะมาดูตัวอย่างกัน นี่ไงปี56ออกมา1ข้อ นะครับ มาดูข้อกอไก่ ทุกคนที่อ่านหนังสือก่อนสอบจะสอบได้เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยที่อ่านหนังสือก่อนสอบเขาไม่ได้พูดถึงคนคนเดียวเวลาน้องวาดต้องวาดเป็นวง อันนี้คือคน อ่านก่อนสอบ แล้วนี่คือคนที่สอบได้ เห็นไหมครับคนที่สอบได้ก็ไม่ได้มีคนเดียวเขาพูดถึงเป็นกลุ่มเวลาน้องวาดเนี่ยก็ต้องวาดเป็นวง ทันไหมครับ เหตุผลที่2เขาบอกสมชายสอบได้ สมชายสอบได้แปลว่าสมชายนี่จะต้องอยู่ในวงใหญ่ แต่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในวงเล็กพี่ก็วาดสมชายอยู่ตรงนี้นี่สมชายสมชายเป็นคนคนเดียวเห็นไหมเวลาวาดต้องวาดเป็นจุด เห็นไหมครับแล้วจึงสรุปว่าสมชายอ่านหนังสือก่อนสอบจำเป็นไหม ไม่จำเป็นเห็นไหมครับพี่หนึ่งสามารถวาดรูปขัดแย้งกับเขาได้ มันก็จะไปสอดคล้องกับที่พี่พูดเมื่อกี้ว่า ถ้าเท็จกรณีเดียว เห็นไหมครับสรุปได้เลยว่าเท็จทันที นะเท็จในที่นี้ก็คือ ไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วการให้เหตุผลตามข้อกอไก่นี้สรุปแล้วก็คือ ไม่สมเหตุสมผล นะเพราะพี่หนึ่งสามารถวาดรูปให้มันขัดแย้งกับผลลัพธ์ที่เขาบอกมาได้ เห็นไหมครับเขาบอกว่าสรุปแล้วสมชายต้องอ่านหนังสือก่อนสอบอย่างเดียวนะไม่จำเป็นครับเราสามารถวาดรูปให้ขัดแย้งได้อย่างนี้ถือว่าการให้เหตุผลนี้ไม่สมเหตุสมผล เนี่ยสไตล์แบบนี้แหละที่ออกข้อสอบ นะลองไปฝึกทำอันนี้ปี56ออกมาข้อเดียว ปี57เหมือนกัน นะบางคนบอกมันก็ไม่เหมือนข้อนึงนะพี่มันมีกขอคอมันต้องทำ3ที อ่ะก็ประมาณนั้นแต่ได้ 2.5 คะแนนนะมันก็คือข้อหนึ่ง 2.5 ปี57ก็ออกมาข้อเดียวครับสไตล์เดียวกันเลยเห็นไหม ดำไม่ชอบกินผักอย่างเงี้ยเวลาน้องวาดดำน้องก็ต้องวาดเป็นจุดเดียวและอันนี้คนชอบกินผัก เห็นไหมเขาบอกว่าดำไม่ชอบกินผักแปลว่าดำต้องอยู่ข้างนอกนึกภาพออกปะ ว่าอะไรที่พี่หนึ่งหมายถึงว่าให้วาดเป็นจุดอะไรที่พี่หนึ่งบอกให้วาดเป็นวง นะเวลากล่าวถึงคนคนเดียววาดเป็นจุดเวลากล่าวถึงกลุ่ม นะกลุ่มของคนกลุ่มของสิ่งของเนี่ยต้องวาดเป็นวง นะครับ ล่าสุดปี58โอปี58ออก2ข้อ นะฮอตหน่อยอันนี้สไตล์เดิมวาดรูป ถ้าข้อ2นี่มาแล้วดูดูดูแล้วเดาเดานะดูดูแล้วเดาเดา นะครับเขาให้ดู4รูป นะแล้วให้เดาว่ารูปที่10นะ จำนวนพื้นที่แรงเงานะครับพื้นที่แรงเงาในรูปที่10จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่างนี้เขาเรียกการให้เหตุผลแบบอะไรนะอุปนัย นะครับเป็นไปตามสไตล์ที่พี่ถึงพูดเลยดูดูแล้วเดาเดา นะปีนี้ฮอตหน่อยมา2ข้อ นะเต็มที่ละสุดๆโควต้ามีแค่นั้นนะครับผมก็ไปลองดู นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่างที่บอกไม่มีอะไรมากต้องเต็มสถานเดียวเท่านั้นนะครับก็ ขออนุญาตผ่านไปสำหรับบทที่2เรื่องการให้เหตุผล